อันนี้ MV เหรอ
ไม่ใช่ cover MV ใช่ไหม
ธิดาซาตานเวอร์
Point of Toey สวัสดีค่ะ
ยังไงวันนี้เป็น American Horror Story เวอร์
มือตึกตือ
ดูเป็นแบบสาวลึกลับ
ฮะ
อยู่กับเราในช่อง
Point of Toey
ยังไงวันนี้ React เพลงอะไรเอ่ย
วันนี้มีวงมาแนะนำก็คือไปเจอในทวิตเตอร์มาเป็นวงที่เขาบอกว่าเดบิวต์และยุบวงเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์วงการ K-POP
เร็วไหน
ฮะ
5 วัน
ฮะ
ฮะ
ก็คือ
เร็วไหม ก็คือวงอ่ะเดบิวต์วันที่ 17 สิงหา และอีก
ค่ะ
5 วันก็คือวันที่ 22 อ่ะ ค่ายก็ประกาศยุบวงเลย
มันเกิดจากอะไร
ก็เหมือนเขาน่าจะมีปัญหาภายใน ก็คือเขาไม่สามารถที่จะสนับสนุนการกิจกรรมโปรโมทของวง SOLIA ได้แล้ว
เวอร์นะ5 วันเหมือนไม่ได้วางแผนป่ะ
แต่ว่าเพลงอะ comeback มาแล้วเหรอ
แต่ว่าเพลงเดบิวต์มาแล้วแต่ค่ายเขาก็บอกมาแล้วว่าใครที่อยากจะติดอยากจะสนับสนุนสมาชิกวงเนี่ยก็ให้ไปติดตามใน IG เขาได้เลยIG ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ซึ่งแบบ
แรงอยู่นะ
มาค่อนข้างที่จะน่าใจหายนะ
เออ
เออ
ไม่คือศิลปินกว่าจะได้เดบิวต์เขาต้องฝึกซ้อมเขาต้อง
เขาต้องฝึก
trainee มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยคือเดบิวต์แล้วคือแบบอุ้ยฉันก็มีใจแล้วอะไรเงี้ยพอ5 วันปุ๊บค่ายออกมาบอกว่าไม่สามารถดูแลต่อได้เงี้ยชีก็ต้องน่าเสียใจอยู่นะ
ใช่ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราก็มาลองดู
ค่ะ
MV เขาหน่อย
อืม
ซึ่งเขาว่าไม่ได้เป็นเดบิวต์เป็นซิงเกิลนะ เขาเดบิวต์เป็นอัลบั้มเลย
อัลบั้มเลยเหรอ
โอ้แรงมาก
ใช่ แต่วันนี้เราก็เลือกที่จะเอาเพลงโปรโมทของเขาก็คือเพลง Dream
อืม
มา react มาดูกันว่ามันจะใช่ตัวคอนเซปต์วงหรอ
ค่ะ
หรือเป็นแนวเพลงหรอที่ทำให้เป็นสาเหตุตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ CG อยู่นะ
อุ้ย
<coughs> อุ้ย
ฮะ
แรงนะ
อันนี้ MV เหรอ
อันนี้เป็นแดนเซอร์ออกมาเต้นให้ก่อนปะ
แป๊บนึงนะ
ตัวก็จะ
กดถูกหรือเปล่า ไม่ใช่ cover MV ใช่ไหม
ถูกแล
ดูก่อนไห้ม
ว
ฮะ
แป๊บนึงขอดูก่อน
ก็ MV นี่ Official
Official หรือเปล่า
Official
จาก Solar Official อ่ะต่อกันเลยดีกว่า
Official
โอเคค่ะเริ่ม
เขาพูดอะไร
ซึ่งมันเป็น
ก็ CG นะ
เออ
CG ต้นไม้
<coughs>
ฮะ
มี
เชื่อเขาตั้งใจดู
ฮะ
อืม
จะดูไฟสปอตไลท์ที่วางตก
เหมือนแบบเหมือน ต้นทุนค่อนข้างต่ำนะ
คือมุมกล้องมันแบบ
โอ้ย อ่ะมีแรปเบา
แต่ชอบดนตรีนะ เราเมื่อกี้พูดเชื่อวง
น้องหน้าเดียวมากเลยอ่ะ
ฮะ ฮะ
โอ๊ย
MV เหรอ
อาพีคอร์ด
หึ
ลายประสานแบบเกือบ สองสามเสียงเลยนะตอนท่อนฮุกอ่ะ
ว้าย เหมือนสามเสียงอ่ะ
น้องพิม
แต่ชอบดนตรีตัวนี้นะติดหูนะ เอาจริงๆดนตรีดีนะ แต่แบบตัว MV อาจจะแบบ
ฮะ
เนาะต้นทุนของแต่ละค่ายมันไม่เท่ากันไงอาจจะแบบตัวค่ายเนี่ยมีต้นทุน
อุ้ยบ่ได้ ธิดาซาตานเวอร์
ค่อนข้างต่ำ อืม
อาเชียมี story หรือเปล่าแบบเด็กหญิงตามหาความฝันเหรอ
เป็นแบบว่าช่วงที่แบบว่าอาจจะเป็นช่วงที่อยู่ด้วยกันในหอพูดคุยนั่นนู่น
อ
หน้า
ืม
นี่
เหมือนเจน
เมื่อกี้จะเห็นแบบว่าเป็นโน้ต
อีเนอร์ เจน
เป็นโน้ตเพลงอะแบบซ้อมร้องเพลง
เออ
มีคนหนึ่งหน้าเหมือนน้องเจนมิสแกรนด์มาก
อาไม่ <laughs>
เพลงไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะจริง
เออเพลงก็ฟังได้ถ้าแบบ production มันดีอ่ะ
แต่ทำนองเพลงนึกถึงสไตล์ญี่ปุ่นอยู่นะคุณแบบเป็นแบบ
ว้าว
ๆนี่เบรกแดนซ์
เหมือนทารักแมงปออะ เหมือนไหม
ใส่สนับเข่ามาเลยนะต้องลงพื้นแน่นอน
เออ โอ
นี่
โอ้
้
แมงมุมมันเดินยุ่มย่ามเวอร์ ฮะ
ฮะ
ฉันเกลียดฉันเกลียดไฟตรงกลาง
สโลว์อย่าง
<laughs>
นี่เข้าท่อนบริดจ์เสียงใสอยู่นะ ร้องภาษาอังกฤษด้วย
เจนเจน
อืม
โอ
โอ้โห
้
น่ารักว่ะ
เออ
ชอบท่อนฮุกนะ แต่ลายประสานออกมาไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ค่ะ ดนตรีตรงนี้ดีมาก ชื่นชมคนทำตัว sound background นะแบบดี
อ่ะแต่ choreograph ก็ไม่แย่นะคุณ
ไม่แย่นะ นี่เป็นแบบคว้าดวงดาว
อ่ะ
ฮะ
ค่ะ
Dream
Dream
มึงเคยเห็นแบบว่าเออตัว
โอ้
MV มึงเคยเห็นแบบว่านี่ไหมนิทานแบบว่า
ปรำปรา
นิทานแบบลูกหมูสามตัว
แรงมาก
มันตัดแปะอะ ไม่คือด้วยความที่ kpop หลายๆวงอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเขาเดบิวต์มามันจะต้องทำแบบดีเลิศไปเลยอะไรแบบเนี้ยอย่างน้อยแบบภาพมุมกล้องอันนี้คือแบบในส่วนตัวของ MV เราดูไปเรายังตกใจเลยว่าอันเนี้ย official หรือเปล่ามันเหมือนแบบ
ใช่
dance choreograph เวอร์ที่แบบว่าเอากล้องมาตั้งเฉยๆแล้วก็มีแบบว่า
เหมือนแพ็ค
pan ไปนู่น pan ไปนี่บ้างแบบ insert คนนั้นคนนี้บ้าง
ค่ะ
แต่อันนี้มันด้วยความที่มันเป็น MV ไงแบบว่าหลายภาพเลยอะคือกล้องแบบนิ่งมากแล้วคือแบบ มันบอกได้อะหนู ก็คือเพลงมันก็แบบพอฟังได้ก็ไม่ได้น่าเกลียดแบบว่าแบบจนฟังไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเสียงลงเสียงร้องอะไรก็โอเค
ค่ะ เนาะ ค่ะ
มันก็มีท่อนติดหูบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย แต่ว่าพูดถึง production ก็คือแบบบอกได้
พูดถึง CG นางฟ้าสิ
ธิดาซาตานเวอร์
ฉันนึกว่าดูหนังสามเสียน
เดบิวต์ออกมาทั้งทีน่าจะทำแบบให้ดีกว่านี้ ในส่วนตัวดิฉันนะดิฉันไปอีดอกแต่งชายเวอร์ในส่วนตัวหนูนะก็
โอ้โห
โห
นะ
เรื่องตัวนี้
ในส่วนตัวนี้นะคิดว่าค่ายควรจะแบบว่า treat เด็กที่แบบตัวเองเดบิวต์ออกมาให้ดีกว่านี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ 5 วันหรือว่าจะไม่มีแรงโปรโมทไม่มีแรง PR ให้อะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอย่างที่บอกว่า MV หนึ่งอะกว่าคุณจะปล่อยออกไปได้มันต้องผ่าน pre post production แล้วมันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอะไปกี่ปีกี่ปี่นึกภาพออกปะอันนี้มันเหมือนเป็นผลงานแบบ
ใช
ยุค 2008 เราไปดู MV ยุค 2008 อะเรายังรู้สึกว่ามันใหม่และโอเคกว่าอันนี้อะ
อืม ใช
เอ่อ
เห็นด้วยค่ะก็แต่คอนเซปต์เอาแค่คอนเซปต์ก่อนดิฉันรู้สึกว่าโอเคนะถ้าเกิดเอาแค่เนี่ยภาพนิ่งตรงนี้ดู
เอาแค่ภาพนิ่งนะ
เอาแค่ภาพนิ่ง
ภาพนิ่งนะ
ชื่อวงชื่อเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ธีมอะไรเงี้ยดูโอเคดูเหมือนจะมีอะไร
ค่ะ
อันนี้ในความคิดส่วนตัวของนี่นะว่าถ้าเกิดว่าถึงค่ายไม่ได้ยุบวงไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบบูมยาก
อืม
ก็ ก็พูดไปเยอะแล้วนะคะสำหรับตัวเพลงแล้วก็ MV เนาะก็อันนี้จะพูดถึงตัวน้องๆละกันนะคะว่าคือต้องอันดับแรกคือต้องยอมใจสปิริตของน้องๆนะคะที่สามารถทำตัวงานตัวนี้ออกมาได้จนเสร็จ
อืม
เนาะแล้วก็ปล่อยผลงานออกมาได้นะคะซึ่งจริงๆถ้าคิดภาพตอนแบบตอนเป็นตัวเราอะแล้วอยู่ในแบบคุณภาพ
อืม
production แบบนั้นอะคือใจเราไม่สู้แล้วนะ
อืมใช่
เอาจริงๆอันนี้
ไม่ตอน
ใจเราไม่สู้
ก็ต้องยอม
เขาตอนเขาถ่ายเขาไม่รู้ไงเขาไม่ได้เห็นแบบตอนหลังโพสต์แบบตัดต่อมาแล้วมันเป็นยังไงอย่างนี้หรือเปล่า
น้องนะ
อืมเป็นไปได้
แต่จริงๆแบบเราเห็นหน้าเซตแล้วก็มี feel แล้วนะว่าแบบ
อืม
มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ไป
ไม่เราเห็นแค่วัน fitting เรียกมาดูชุดอะเราก็รู้แล้วนะ
เรา จริงแต่อันนี้ก็ต้องยอมใจน้องๆแล้วก็ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะว่าถ้ายังเดินทางในสายนี้อยู่นะคะการที่จะเป็นไอดอลอย่างเงี้ยก็อยากจะให้แบบเก็บตรงนี้เป็นบทเรียนแล้วก็นำไปปรับใช้
เส้นทางนี้อยู่
อืม
ในโอกาสหน้าถ้าน้องๆได้ร่วมงานกับค่ายดีๆเนาะแล้วก็ได้ปล่อยผลงานออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องละกันค่ะ
ค่ะ อืม อ่า
ใช่ค่ะ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครนะคะ รู้ลึกรู้จริงนะคะ หรือว่ามีตรงไหนนะคะ ที่เป็นรายละเอียดชัดเจนกว่านี้ที่มันเจาะลึกนะคะ ก็สามารถบอกเราได้นะคะ
อืม
ว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้บอกเราได้ใต้คอมเมนต์ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
หรือว่าใครที่เพิ่งรู้จักพร้อมกับเราเลยเนี่ยก็บอกกันได้นะคะแล้วก็คำพูดของเราในวันนี้นะคะก็คือเป็นความเห็นส่วนตัวของเราเช่น
คอมเมนต์มาบอกเลย
ค่ะ
กันนะคะก็เหมือนเป็นแบบว่ามุมมองของคนดูคนหนึ่งที่แบบมาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าพูดผิดใจหรือว่าพูดไม่ถูกใจตรงไหนก็ขออภัยด้วยค่ะ
ใช่ ขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะ
ค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับช่อง
พอยออฟเท
Point of Toey สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
ยสวัสดี
สำหรับวันนี้บ๊ายบาย